ไม่รู้ตัวเลยว่าทำอะไรกิน แต่ที่รู้ๆตะปุตะปิตะโปะตะปะตะปี <laughs> ดูสินี่ ลุยสวน สปริงโลพนา โอ้ยเนาะ หน้าตาเป็นอย่างนี้นะคะห่อออกมาได้สวยมาก น้ำจิ้มก็ไปขโมยสูตรย่าน้องคุณมา พอได้พอได้นี่นะคะ หน้าตาห่อก็จะเหมือนคนห่อไม่อยากให้ดู ตัว สภาพมันเป็นยังไงอ้วนตะปุตะปิ โอ้ยตานี่ดู อุ้ย ติดกันหมดละอืมน่าอร่อย น้ำจิ้มแซ่บก็พอ นี่ค่ะน้ำจิ้มรสเด็ด จิ้มเรียบร้อย นี่นะคะ มาทานด้วยกันนะคะส สลัดโลก๋วยเตี๋ยวลุยสวนลุยสวน นี่นะจ้า หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ ใครหิวก็แวะมานะคะ นี่น้ำจิ้มรสเด็ดมาก เดี๋ยวก็นั่งกินแล้วนะคะ ใครหิวก็แวะมา นี่ผักเรา ผักจากสวนทั้งนั้น เหี่ยวมั่งอะไรมั่งก็กินไปรสเนาะ มาจ้า ขอบคุณนะคะ บ๊ายบาย